จาก teaser poster แรกของ Solo Lisa คิดว่าเพลงจะออกมาเป็นสไตล์ไหนครับ กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมต้อนรับด้วยกันนะฮะเข้าสู่กระทู้เด็ดด้วยนะครับ เอาจริงๆก็เดายากแหละสำหรับงาน วาย จี เพราะดูจากโปสเตอร์หรือ teaser ของ BLACKPINK บางทีมักจะไปคนละทางกับเพลงหรือ เอ็ม วี เลย <laughs> ส่วนตัวคิดว่าอาจจะออกมาแนวดูลึกลับเซ็กซี่แต่คิดว่าน่าจะเป็นเพลงสนุกแน่ๆ โปสเตอร์แรกเนี่ยให้อารมณ์ประมาณบริทนีย์หรือมาดอนน่าเลย ไปดูกันด้านฝั่งความคิดเห็นบ้างละกันนะครับผม ความเห็นที่หนึ่งนะฮะได้ตอบกลับว่า เดายากมากมันขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยมาก ทั้งสไตล์ของน้อง น้องคนทำเพลง ถ้าให้เดาจริงๆ เดาว่าแนวฮิปฮอปไปก่อนละกัน กลัวน้องจะแหวกแนวจัง <laughs> คำนี้มีมากกว่าหนึ่งเพลงใช่ไหม เห็นน้องเคยบอกว่าเป็นอัลบั้มนี่ ขอแชร์เราชอบทั้งสองเพลงเลย ของน้องลิสต้องมาลุ้นอีกว่าเพลงอิงทั้งสองเพลงหรือไม่ ความเห็นต่อไปนะครับผม สไตล์ไหนไม่รู้ แต่เพลงน้องต้องมีไว้ Dance on the Floor แน่ ชุดแซ่บขนาดนี้ ขนาด อี วาย จี มันเบอร์นะ จะมาเป็นราชินีป๊อปแดนซ์แบบแม่บิสก็ชอบนะ แต่ส่วนตัวชอบไว้ลิซ่ากับฮิปฮอปอะ เราสนใจมากว่าเท็ดดี้เหล่าทีม พี ดี และน้องลิซ่าจะดีไซน์สไตล์การร้องแรปใช้เสียงแบบไหน เพราะปกติเสียงลิซ่าที่ใช้ในเพลงวงจะเป็นการใช้เพื่อเพิ่มลูกเล่นในเพลงให้ unique ขึ้นไปอีก เสียงน้องใสมากเวลาร้อง แต่เวลาแรปก็ swag มากจริงๆ และแน่นอนว่าเราเคยเห็นการร้องเดี่ยวๆจริงๆของลิสจาก The Show แต่ก็คิดว่าลิซ่ามีช่องเสียงให้เลือกใช้หลายแบบกว่าที่พวกเราเห็นเห็นกัน เลยอยากรู้มากจริงๆว่าพอน้องต้องร้องและแรปคนเดียว เพลงมันจะออกมาแบบไหน เสียงที่ใช้จะเป็นช่องไหนกันแน่ มาดูกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไงนะฮะ ความคิดเห็นต่อไปเลยละกันนะครับผม ถ้าเดาจาก teaser ความรองเท้ากางเกงแนวนี้ทำให้นึกถึงรีฮันน่า น้องบอกตอนเดย์ใหม่ๆว่ามีแม่ห่านเป็นต้นแบบด้วย ว่าด้วยเรื่องคอนเซปต์ฟาดๆนะ ไม่ใช่แนวเพลง แต่เพลงคาดว่าเพลงจะไม่เร็วเกินไป จังหวะกลางๆไปถึงเร็ว ส่วนตัวนึกถึงเพลง ไปต่อกันอีกความคิดเห็นต่อไปแล้วกันนะครับผม ผมก็ว่าน่าจะเป็นแนวฮิปฮอปนั่นแหละ อาจจะไม่ใช่ก็ได้ แต่ลิซ่าสามารถทำได้ทุกอย่างเลยครับ อย่างไรเจ้าของกระทู้ก็รอวันปล่อยนะครับ มาตอนซัมเมอร์แบบนี้มันต้องเป็นเพลงแดนซ์แบบแซบแล้วล่ะ แล้วเป็นสไตล์ที่น้องถนัดด้วย รอลุ้นเพลงอย่างเดียวเลยตอนนี้ ถ้าเพลงดีมันจะปังและไวรัลได้ไม่ยาก เพราะเป็นแฟนทั่วโลกพร้อมเชียร์กันอยู่แล้ว ก็เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับกับหัวข้อเรื่องในวันนี้นะฮะ เพื่อนๆมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างล่ะครับ สามารถแสดงความคิดเห็นได้นะฮะที่ใต้คลิปเลยนะครับผม คลิปหน้าอยากให้พูดถึงเรื่องอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ที่ใต้คลิปเช่นกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะฮะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ